เออ
ครับ
ลื่นหัวแตก
ก็หยอดน้ำมันหล่อลื่นนิดหน่อยนะครับ ให้ใช้งานสะดวกครับ ครับชุดนี้ชุด ทำขึ้นมาพิเศษนะครับ เพื่อ ถวายคุณเจ้านะครับ
ดูหูด้วย
ครับเนี่ยนะฮะ
แข็งแรง
หูพับนะครับ หูพับเก็บได้นะครับ ก็ มั่นคงแข็งแรงนะครับ เนี่ยนะฮะ พับเก็บได้หิ้วสะดวกนะครับ เป็นเหล็กกลมนะครับ มีความทนทานนะฮะก็เดี๋ยวจะถวายพระก่อนครับ พอดี คุณเจ้าท่าน มีความดำริว่าเอ๊ะถ้านำไปใช้ก็น่าจะมีประโยชน์นะฮะ ด้านในก็เป็นตะแกรงเหล็กอย่างดีนะครับ เงาวับ กระบอกก็เป็นสเตนเลสนะครับ รุ่นนี้เป็นไซส์รุ่นพิเศษนะครับ ก็เตรียมถวายพระคุณเจ้านะครับ ก็ขอขอบพระคุณช่างนะครับ ที่ท่าน ออกแบบไอเดียตัวใหม่นะครับ ตัวนี้หน้าตาก็หล่อเหลาไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ครับท่านใดสนใจนะครับ ต้องการสีแดงก็สั่งเราได้นะครับ สีแดงหรือว่าสีเขียว สีดำนะครับ ท่านสามารถสั่งมาได้นะครับ ก็เป็นสีทนความร้อนมี เปอร์เซ็นต์การทนความร้อนเท่ากันนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยนะครับ ครับก็ ให้ท่านชมเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะนำไปถวายพระท่านครับ